สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันและก็มีตัวเลขของป้าท่านหนึ่งมาเว้าสู่ฟังครับผม ป้าชนิดา เพิ่นบอกว่าพระอาจารย์ที่เพิ่นนับถือ เพิ่นฝัน เพิ่นให้เลขปริศนามา เพิ่นเลยอยากให้ เพิ่นโทรมาปรึกษาบ่าวหน่องนั่นล่ะว่าสิแปลเลขแบบใดบ่าวหน่องก็เลยว่าก็ลองเบิ่งบัดนี้ลองฟังคลิปเสียงป้าเพิ่นเด้อครับ ว่าเพิ่นฝันว่าจังไดพระอาจารย์แล้วก็เพิ่นตีเลขเป็นอีหยังเลขปริศนา เลขปริศนาที่ลงในคลิปคือเลขที่ป้าเพิ่นเป็นคนตีนะครับ แต่ถ้าผู้ใดตีใดตัวใดคอมเมนต์มาบอกกันครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกแปด ครับผม เบิ่งไหวฟังไหวเพื่อเป็นแนวทางเนาะจังไดก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เดี๋ยวไปฟังคลิปเสียงนำกัน ไปฟังเบิ่งฝันแล้วก็ไปฟังเบิ่งว่าป้าเพิ่นสิแปลเป็นตัวใดมักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคน แล้วก็เข้ามาแปลให้ป้าเพิ่นนำแต่ไปฟังนำกันครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกแปด ป้าชนิดาครับผม
วันนี้เพิ่งจะโทรมาอีกแล้ว
อือฮึ
ฝันว่าพระพระมาใบ้หวยอีกแล้ว
อืม
บอกว่า เนี่ย พระไปไอไปเดินธุดงค์บาตรหายกระติกน้ำหาย หาย จะมีศูนย์หรือเปล่าบ่าวนองเอ้ยไม่รู้จะปรึกษาใคร
อ่าฮะ
ห่วย
อันนี้ฝันหรือว่าอะไรครับ
เออท่านบอกว่าไปเดินธุดงค์บาตรหายกระติกน้ำหาย ถ้าบอกว่ากามันก็ต้องเป็นเก้าใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
เออ ทีนี้บาทมันก็ต้องเป็นศูนย์ถ้าพี่จะซื้อพี่ก็ต้องซื้อศูนย์เก้าแปดใช่ป่ะล่ะ
อืม อืม
ทีนี้ท่านบอกกระติกน้ำไม่ได้บอกว่าเป็นกาเข้าใจป่ะกระติกน้ำหายบาทหาย
อืม
เออ ท่านใบเมื่อกี้เนี่ยถึงวางสายไป
อือฮึ
ช่วยตีให้หน่อย ตีเสร็จแล้วไลน์มาบอกหน่อยว่าตีได้อะไร
เอาเอางี้ดีกว่าผมจะไม่ตีให้เอาที่เอาที่ชอบว่าเอาเป็นตัวไหนดีกว่าเพราะว่าตีมาเมื่อกี้ก็โอเคอยู่นะศูนย์เก้าแปด
ก็พี่ยึดศูนย์ไว้ก่อนแหละ
อ่า
พระองค์นี้เก่งพระองค์นี้เก่งแต่ท่านไม่บอกตรงๆถ้าท่านพูดเมื่อไหร่นะเดี๋ยวพี่จะถ้าท่านพูดคำนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะไลน์บอกน้องน้องหน่องนะใส่แม่มันเลยมีเท่าไหร่ใส่ไปเลย
อืม
ถ้าท่านพูดถึงว่าศูนย์ถึงเก้าเมื่อไหร่นะมันจะออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าตลอด
อือฮึ อืม
ถ้าบอกว่าลูกศิษย์ซื้อไปเลยศูนย์ถึงเก้านะมันจะออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์ตลอดท่านใบ้ให้แต่พี่ไม่มีปัญญาเข้าใจปะ
อือฮึ แก
พี่มีพระอาจารย์เก่งนะนับถือมาสามสี่สิบกว่าปีนะอยู่ลพบุรีเนี่ยท่านเก่งมาก
อ่าฮะ
เมื่อก่อนท่านอยู่จันทบุรีเออเขาเพชรกูฏเขาให้เป็นเจ้าอาวาสท่านไม่ชอบจับเงินไม่ชอบอะไรฉันฉันมื้อเดียว
อือฮึ
แถวสี่ย่านร้านเพชรร้านทองแถวสี่ย่านเนี่ยเขาไปเอาหวยวิ่งกันก็วิ่งกันตัวละห้าล้านสิบล้านนี่พูดจริงบ่าวหน่อง
ใช่ครับ
เขาไม่เอาสองตัวสามตัวเข้าวิ่งอย่างเดียว
อือฮึ แล้วแล้วแล้ว
ไอเรามันทุนน้อยไง
แล้วเพิ่นจะมาย้ำให้อีกไหม
เออเราเป็นลูกศิษย์แต่ทุนเออแต่เราเป็นลูกศิษย์แต่ทุนเราน้อยไง เราก็อยากถูกสองตัวเนาะสามตัว
อันนี้อันนี้คือคือรอบแรกใช่ไหมหางแรกใช่ไหม
เออ เออนี่แหละท่านใบมาว่าเมื่อกี้นี่เองโทรมาเพิ่งวางสายไม่รู้จะปรึกษาใครปรึกษาเมื่อเมื่องวดที่แล้วท่านโทรมาบอกว่า ลูกศิษย์เอ้ย เอ่อฝันว่าพระไปเดินธุดงค์หลงป่า
อืม
สามองค์เอ่อพระพี่ก็ซื้อแปดสามสามแปดมันออกสามแปดแปดดูดิหน้าหน้าโมโหไหม
อ่า
เออพระธุดงค์หลงป่าป่านะหลงป่านะท่านพูดอย่างนี้มันออกสามแปดแปดนี่เมื่อกี้นี่ท่านโทรมาท่านบอกว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
ฝันว่าไปเดินธุดงค์
อืม
บาตรกับกระติกน้ำมันหายท่านพูดอย่างนี้หาย
อืม
คิดเอาเองแล้วกันว่ามันมันมันจะหมายความว่าไงหนูก็จับได้เลขศูนย์อย่างเดียวบ่าวหน่องจะเอาศูนย์อะไรใส่อ่ะ
แต่แต่ว่าที่ตีมาก็โอเคอยู่นะ อ่ะได้เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะ ความฝันที่พระอาจารย์เพิ่น เว้าสู่ฟัง เพิ่นให้เป็นปริศนาไว้ครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปธุดงค์ เพิ่นว่ากาน้ำฮ้อน หาย บาตรหาย เพิ่นก็เลยบ่ฮู้ว่าสิตีเป็นตัวใดเพิ่นให้ลูกศิษย์มาตีกันเอาเองแต่ป้าชนิดาเพิ่นตีไว้ก็คือศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าแปด ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งว่า เลขที่ป้าเพิ่นตีตรงใจบ่หรือตีตรงบ่ ประมาณนี้ ถ้ามักก็ลองซื้อไว้ครับ มันเกิดขึ้นได้เบิดครับคำว่าตัวเลขเนาะแต่ว่างวดที่แล้ว พระอาจารย์เพิ่นฝันว่า อัน <laughs> ไปธุดงค์นี่แหละ พระหายกลางป่า สามองค์ป่าเพิ่นก็ตีแต่สามแปดแปดสาม เลขมันออกสามแปดแปด เลขออกสามแปดแปดก็เสียดายอยู่ก็บ่เป็นหยังเพิ่นให้มางวดนี้เป็นเลขปริศนาอีก ก็ลองตีเบิ่งลองฟังเบิ่งฟังดีๆนะครับฟังดีๆแล้วก็ตีดีๆแต่ป้าเพิ่นตีไว้ให้ก็คือ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าแปด พระอาจารย์ที่ป้าเพิ่นนับถือ เพิ่นเป็นคนฝันแล้วก็โทรคุยกันกับป้าเพิ่นป้าเพิ่นวางสายจากพระอาจารย์แล้วเพิ่นก็โทรมาหาบ่าวหนองเพื่อจะให้บ่าวหนองตีฝันให้ตัวนี้บ่าวหนองก็เลยว่า แกจักสิตีจะได้เนาะบ่าวหนองก็ตีเลขบ่สิเป็นแต่ว่าถ้าป้าเพิ่นตีได้ตัวนี้บ่าวหนองจะยึดเอาของป้าเพิ่นเลยครับ บ่าวหนองจะบ่ไปตีให้ป้าเพิ่นหลายหาง เพราะว่าหยัง ย่านเลขมันหลายหางแล้วก็ คนฟังจะสับสน นะครับเนาะอ่ะจังไดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปด เอฟ ซี บ่าวหนอง ป้าชนิดาครับ ตัวเลขที่ป้าเพิ่นตีให้ก็คือศูนย์เก้าแปด มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคน หวังว่างวดนี้เฮาสิได้จับเงินหมื่นจับเงินแสนจับเงินล้านไปนำกัน คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ขอให้ทุกคนสมหวัง มีเงินใส่ใจบ่ขาดมือแล้วบ่าวหน่องก็สิขอโชคต่องวดตาไคขอโชคต่องวดหลวงปู่สวงคือเก่าเนาะครับเนาะคอยติดตามแล้วก็คลิปหลายๆคนที่เพิ่นให้เลขมาเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอาลงคลิปให้เบิ่งก็อยากให้ทุกคนได้มีโชคไปนำกันนะครับเนาะอ่าคอยติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าหวังว่างวดนี้เฮาสิได้โชคใหญ่ไปนำกันครับใครอยากบูชาตะกรุดหนุนดวงทักมาได้ครับใครอยากบูชาพระหลวงปู่ทักมาได้มักบ่มักเอาบ่เอาบ่ว่าครับขอแต่ว่าทักมาคุยกันจะสิได้ฮู้ว่าราคาเท่าใดอิหยังจังใดรุ่นใดรุ่นใดเพราะว่าเหรียญนี่บ่าวหนองมีหลายรุ่นครับมีทั้งท่านหลวงปู่แล้วก็บ่ท่านหลวงปู่ประมาณนี้อ่ะก็ขอทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีกินไม่หมดมีกินตลอดปีและตลอดไปสวัสดีครับ